ยักษ์ใหญ่เจียเก้าศูนย์สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะเจ้ายักษ์ของเราก็นี่ กำลังลากเครื่องตกกลางๆช่วงนี้ก็ ตัดไม่ยากค่ะตัดง่ายๆแต่ว่าใช้เกียร์โลนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหญ้าไม่ขาดขาดไม่หมดด้วยความที่มันเป็นหญ้าไม่หนานิดนึง แปลงนี้หญ้าหวาย แล้วก็จะมีพวกต้นใหญ่ๆเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกัน พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าตัดเยอะอยู่นะเพราะว่าต้นยางตายเยอะ แต่ยางไอ้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย รก <laughs> สารภาพมีอยู่ครั้งหนึ่ง แปลงนี้นะคะ เอ่อผู้จัดการบอกไม่มีคนตัด ยาง อ่าคนเก่าแกแก่แล้วแกตัดแกออกไป แล้วยางมันก็แบบแหลมๆแหลมๆเนี่ยเขาทิ้งไปสี่ปีเลยหญ้ารก ท่วมหัวท่วมเจ้ายักษ์เลย ทิ้งไว้สี่ปี จริงๆถ้าเกิดเจ้าของสวนไม่เข้ามาเห็นน่ะก็คงจะทิ้งไว้ยาวนะคะกลายเป็นป่าดงดิบไปซะแล้ว พอดีเจ้าของสวน <laughs> นึกยังไงก็ไม่รู้อ๋อเขาจะเขามีวัดที่ดูที่กันเนี่ยเข้ามาเห็นโอ้ทำไมรกจังเลยผู้จัดการโดนเฉ่งไม่ไม่ใช่ผู้จัดการใหญ่นะผู้จัดการใหญ่อีกคนนึงเพราะถ้าผู้จัดการใหญ่นี่คือให้ตัดหมดทุกแปลงค่ะตัดทุกปีทุกแปลง สวนไม่รก อันนี้ผู้จัดการ ผู้จัดการน้อยผู้จัดการคนที่สอง รักษาผลประโยชน์บริษัท ไม่ยอมให้ตัดสี่ปีหญ้าท่วมเลยเจ้าของ เจ้าของสวนเข้ามาดูที่ดูทางเข้าไปฝั่งเขาเห็นว่าเขารกเขาบ่น เขาบอกตัดให้หมดเลย <laughs> อะไรก็ได้อย่าให้สวนเขารกจบ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นทุกแปลงต้องตัดทุกแปลงนะคะ ถ้าเจ้าของสวนไม่มาเห็นไม่ได้มีวัดตรงวัดที่ดูที่ดูทางเนี่ยก็ก็ก็ต้องปล่อยเป็นป่าดงดิบนี่แหละ เพราะปีนั้นน่ะนะคะ คิดดูเจ้ายักษ์สูงขนาดไหน หญ้าพวกนี้นะ ท่วมเจ้ายักษ์เลยเจ้ายักษ์มุดเข้าไปนะมองไม่เห็นแล้ว เราตากล้องอยู่ต้องตามที่คนขับตัดแล้วนะคะถ้าไม่งั้นก็เดินเข้าไม่ได้ อย่างรกแล้วก็ปีนี้ปีนั้นแล้วค่ะแปลงเนี้ย ที่ เจ้ายักษ์เราเหยียบล้อนี้ค่ะล้อฝั่งนี้เลย เหยียบพวมลังต่อ ลังต่อแตกแต่ว่าไม่ใช่มุมนี้นะคะมุมมุมดินแดนฝั่งนู้นมันจะเป็นข้างหน้าก็ไปติดต้นยางแล้วก็จะมีคูน้ำด้วยนะข้างหลัง ก็คือติดต้นยางถอยออกมาไม่ได้เหมือนกันไปหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้อะไรเงี้ยเพื่อนขับวันนั้นโดนต่อยไปเจ็ดแม่เพราะว่าลังมันแตก อยู่ใต้ล้อ แกวิ่งอะแต่ถอยจะเอารถออกมาก็ไม่ได้นะคะเพราะมันลังมันแตกแล้วหึงหึงหึงเลย บินว่อนเลย รอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ออก บอกเลยบอกพี่คนขับว่าไปเอาเสื้อฝนเสื้อฝนหนาๆนะไม่ใช่บางๆนะใส่หมวกกันน็อกใส่ถุงมือเรียบร้อยเข้าไปเอารถ เพราะว่า มันมันมันต้องขยับถอยหน้าถอยหลังใช่ไหมคะรถมันถึงจะออกมาได้เพราะว่าไอ้วันนั้นอะ ที่มันเหยียบรังต่อมันคือแกกำลังเลี้ยวเข้าไปพอดีเลี้ยวเพื่อจะกลับ ถอยกลับรถอะไรประมาณนี้ตัดหญ้าไปเข้ามุมแบบนั้นนะคะ พอปุ๊บ เหยียบรังต่อบินขึ้นมาถอยหลังมันก็ไม่ได้แล้วต้นยางขวาง คือถ้าจอก็ต้องขยับนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยถ้าไม่มีรังต่อก็ออกสบายสบายแต่พอดีพอมีรังต่อปุ๊บ <laughs> เนี่ยค่ะลำบากไปเอาไม่ได้ คนขับโดนต่อยไปเจ็บแม่ มุมริมแดนฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยพาไปดู ทีนี้ เนี่ยแกบอกโชคดีผมไม่แพ้ต่อให้ว่าอย่างนี้แต่ถ้าเป็นอะไรนะ ต่อมดแดงตัวเล็กๆใช่ไหมอันนั้นแกบอกแกแพ้อันนี้คือต่อหัวโขน ตัวใหญ่ๆรังกลมๆนะคะโอเคไม่แพ้โชคดีไป ไม่งั้น <laughs> ลำบากเลยคนขับรถ เพราะว่าปีนั้นนะคะรกรกจริงๆรกแบบอู้ ท่วมเลยอะค่ะ คือผู้จัดการ คนที่สองเนี่ยเราเข้าใจนะเขารักษาผลประโยชน์ก็ดีนั่นแหละค่ะแต่ว่า คือเขาจะให้ตัดเฉพาะแปลงที่มีคนตัดยางอะไรประมาณนี้ปีนั้นแปลงนี้ไม่มีคนตัด เพราะคนตัดเก่าเขาแก่ไงเขาก็หยุดไป ไม่ไม่ได้ตัดหลายปีแล้วแต่ว่า แกก็เออไปแปลงไหนไม่มีคนตัดยางก็ไม่ต้องตัดหญ้าอะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> แต่เจ้าของที่ไม่คิดอย่างนั้นค่ะเจ้าของที่บอก อย่าให้มันรกตัดให้หมดปล่อยให้มันรกทำไมอะไรประมาณนั้นโอเค ไม่มีคนตัดก็ต้องตัดหญ้า อันนี้ แนวความคิดของคนเป็นนายหัวกับของลูกน้องมันแตกต่างกันนะ เขาบอกปล่อยไว้ทำไมว่ารกเดี๋ยวใครเอาอะไรมาทิ้งเอาอะไรมาเนี่ย มันหลายเรื่องอะไรประมาณนั้น ตั้งแต่เป็นนั้นเป็นต้นมา <laughs> แปลงนี้ได้ตัดทุกปีอันนี้ปีเดียวนะคะเนี่ยยังรกขนาดนี้คิดดูสภาพถ้าสี่ปีอ่ะเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะจะขนาดไหน คนเดียว แล้วชอบใจจังคนปลูกปาล์มมาปลูกปาล์มมาตรง ระหว่าง อกยาง ไม่อยากจะบอกเลยอ่ะ อันนี้ลูกน้องเขาเยอะเนาะ เขาเสนออะไรในหัวบางทีแกก็ไม่ได้มาดูแลด้วยตัวเอง แต่ว่าถ้าเป็นตามความคิดของตากล้องนะคะ ปลูกปาล์มในสวนยางแบบนี้ไม่โตค่ะ ไม่ได้ผล มันล่ม เพราะถ้าจะปลูกจริงๆต้องโค่นไปเลยเนี่ย ยางแปลงนี้ไม่มีคนตัดแล้ว แล้วเขาก็ไม่โค่นนะ ถ้าโค่นแล้วปลูกปาล์มไปเลย นี่ปลูกเขาปลูกแซมไว้ ถ้าเขาปลูกระหว่างต้นยางเก่าก็มันยังพอวิ่งได้นะเนี่ย อันนี้ปลูกไว้ตรงกลาง ยาก เพราะว่าสวนนี้ผู้จัดการเยอะ นินทาเขาอีกแล้วตากล้องคนนี้ ปากดีเหลือเกินค่ะ เพื่อนขับจะลุนในนี้ให้เรานะ เปตากล้องเนี่ย ก็คือ มันค่ะอุ้ยน่าพาไก่มากินเนาะ กลัว โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ เพื่อนขับจะไล่ไป อันนี้กวาดนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราพบคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์ขอบคุณที่ท่านที่กดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าชอบคลิป ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีค่ะ